ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในช่องอิ๋วชวนปลูกอิ๋วจะชวนเพื่อนๆปลูกชะอมไร้หนามกันค่ะพอดีว่าอิ๋วได้สั่งซื้อชะอมไร้หนามมานะคะสี่กิ่ง เขาขายกิ่งละยี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆเพิ่งได้รับมาวันนี้เอง นี่นะคะกิ่งประมาณนี้นะคะเขาตอนมารากเต็มเลย อิ๋วเตรียมอุปกรณ์มาแล้วเรียบร้อยนะคะนี่สี่กิ่งดูนะคะ มีกิ่งกิ่งที่เป็นแง่ง ที่มีแง่งมีราก อยู่สองกิ่งนะคะแล้วก็เป็นกิ่งตรงๆสองกิ่งนี่ แต่ราคาเท่ากันนะคะราคายี่สิบ ยี่สิบห้าบาทค่ะ ไม่รู้ถูกหรือแพงนะอันนี้อันนี้อิ๋วอิ๋วสั่งมาได้ราคาประมาณนี้แล้วก็มีค่าส่งอีกแปดสิบบาททั้งหมดนี้ก็สี่กิ่งนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆพอดีว่าอยากได้ อยากลองเพราะว่าเคยปลูกที่สวนทำสวนชะอมอยู่ที่ยโสธรนะคะที่เคยนำเสนอกับเพื่อนๆอยู่นะมันจะเป็น ชะอมที่เป็นพันธุ์ยอดใหญ่แต่ว่ามีหนามนะคะไม่ใช่ไร้หนามนะคะอันนี้พอดีเพื่อนเพื่อนนำเสนอมาว่าเป็นไร้หนามอิ๋วก็เลยอยากลองดูว่า เอ่อพอเราปลูกออกมาแล้วมันจะมันจะเป็นยังไงมันจะมันจะอร่อยหรืออะไรต่างกันกับ พันธุ์มีหนามไหมนะคะอยากลองก็เลยจะเอามาลองปลูกแต่ว่าจะไม่เอาลงดินเพราะว่าเนื้อที่ของอิ๋วไม่มีนะคะเป็นสวนเล็กๆเนาะ เอ่อและอีกอย่างก็เป็นคนที่ชอบเคลื่อนย้ายชอบจัดสวน ชอบย้ายนู่นย้ายนี่จัดไปเรื่อยไม่ซ้ำซากจำเจนะคะชอบเป็นคนชอบจัดสวนก็เลยจะเอาของทุกอย่างลงกระถางทั้งหมดนะคะเอ่ออิ๋วเตรียมใส่เข่ง อันนี้จะปลูกลงเข่งนะคะทั้งสี่กิ่งนี้เลย เดี๋ยวจะปลูกให้เพื่อนๆดูเข่งหนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะหากระถางมาเพิ่มหาเข่งมาเพิ่มอีกนะคะ อุปกรณ์ที่อิ๋วเตรียมมา แต่ว่าดูก่อนไอ้นี่น่าจะไร้หนามจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่ามีหนามปกติจับอย่างนี้มันจะทิ่มเราแล้วเนาะนี่นี่อิ๋วหาแล้วไม่ไม่มีนะคะ น่าจะน่าจะแท้อยู่ นี่มาจากระยองก็ตอนมาเนี่ยค่ะ ไหมเห็นรากไหมคะ ที่จริงแล้วเนี่ย ลำเอ่อเฉพาะธรรมชาติของชะอมนะคะเพื่อนๆตัดออกจากต้นถึงเราไม่ตอนเราสามารถปลูกลงได้เลยนะคะปลูกลงดินได้เลยรากเขาออกรอบโดยรอบของ ลำต้นเขาเนี่ยแหละค่ะ พอเขาได้รับความชื้นจากดินจากน้ำเราแล้ว เรียบร้อยแล้วรากเขาก็จะงอกออกไปตาตามลำต้นเนี่ยเลยค่ะแล้วก็ตรงไหนที่เป็นตาเขาก็จะ งอกกิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ บางทีรากยังไม่ออกยาวแต่แต่ยอดอย่างเงี้ยออกมาก่อนเลย เขาจะเป็นพืชที่ปลูกง่ายๆนะคะปลูกง่ายๆมากแต่ว่ามันสำคัญที่ว่าการดูแลการใส่ปุ๋ยถ้าเกิดว่าดูแลไม่ดียอดก็จะเล็กนะคะให้ ให้ปุ๋ยไม่ถูกวิธี ให้น้ำไม่ถูกวิธีก็จะแขกกัน ยอดไม่อวบใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งไอ้เทคนิคตรงนั้นน่ะในวิดีโอเก่าของอิ๋วมีเพื่อนๆย้อนดูได้นะคะอิ๋วเอ่อ ทำเป็นสวนใหญ่นะคะ แล้วแล้วจะมีเทคนิคการทำให้ เขาออกยอดทั้งปียอดอวบๆเลยเนี่ยค่ะ แต่อันนั้นมันเป็นพันธุ์หนามเนาะ อันนี้พันธุ์นี้เนี่ยอิ๋วปลูกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอิ๋วจะเอา พอมัน ปลูกได้งามหรือไม่งามยังไง เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆปลูกก่อนนะคะ อิ๋วจะไม่ใช้ดินถุงนะคะ เพื่อนๆเอ่อต้องขออภัยคนในเมืองที่หาดินยากหน่อยนะ ของอิ๋วจะใช้ดินกระถางเก่าอย่างเงี้ยค่ะ กระถางที่ปลูกต้นไม้เก่าดินเก่าแล้วเนาะอิ๋วก็จะเอาพวกนี้มาปรุงใหม่อะค่ะ เนี่ย เอามาทุบๆๆๆแล้วก็จะเอามาผสมใหม่นะคะ จะใช้ตัวนี้จะไม่ใช้ดินถุง ดินถุงเนี่ยจะมีแกลบดำเยอะอิ๋วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ชะอมเนี่ยเท่าที่เคยปลูกปลูกมาที่ผ่านๆมาเนี่ย ถ้าเป็นดินแบบนี้เขาจะชอบมากกว่านะคะเพื่อนๆ คือหน้าดินน่ะสามารถไปหาขุดเอาหน้าดินใต้ร่มมงร่มไม้อะไรเงี้ยมาใช้ได้เลยอะค่ะ อีกตัวก็จะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่อิ๋วจะไม่ไม่เอามาผสมกันนะคะ แต่ว่าอิ๋วจะใช้ตัวเทลง ไป ด้านล่างของเข่งเลยนะคะ ให้ให้เขาเป็นคลังอาหารเลยนะคะ เทลงไปเลยโดยไม่ต้องเอาผสมดินค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาดินกลบอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ไม่มีใครจับกล้องให้เล่นมือเดียวเลย เนี่ยค่ะ เทลงไปเลยอย่างนี้เลยนะคะ เกลี่ยอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องผสมนะคะ แล้วเดี๋ยวพอ พอเอ่อนานไปเดี๋ยวรากเขาชอนชัยลงไปกินเองอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะซึมลง เอ่อล่างล่างสุดอิ๋วใส่เป็นหน้าดินไปชั้นหนึ่งก่อนแล้วนะคะ ประมาณคืบหนึ่งแล้ว แล้วชั้นที่สองจะเป็นปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ ชั้นที่สามก็จะเป็นดินดินร่วนนะคะ เดี๋ยวเทเลย ปลูกดินไอ้ ดินกระสอบแบบไอ้ ดินถุงอะ ไม่ค่อยได้งาม <laughs> อิ๋วชอบเป็นหน้าดินร่วนอย่างนี้ดี ว่ามันจะงามไวกว่าค่ะ เทเลยดีกว่า เนี่ยมือเดียวนะ มือเดียวทำได้เฉยอ่ะเนี่ยค่ะ มานี่ก่อนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับชะอมไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายเพื่อนๆปลูกเข่งเพื่อนๆมีถุงมีตะข่าย ใส่ข้างๆเหมือนของอิ๋วนี่ด้วยนะคะเพราะว่าเวลารดน้ำเนี่ยไม่งั้นดินมันจะ ดินมันจะไหลออกไปตามร่องเนี้ยหมดอ่ะ มันจะควบคุมลำบากอะค่ะ เนี่ย พอได้อย่างนี้แล้ว ไอ้ข้างล่างเป็นปุ๋ยเนาะ อย่างนี้เลย จะใส่กิ่งหนึ่ง เขาพันตอกมาเดี๋ยวเอาออกก่อน เอาพลาสติกออกก่อน ถ้าเรามีปริมาณเยอะๆก็จะปลูกแนวตั้งได้ปกติ ตั้งอย่างนี้ได้ปกติ ถ้ามีเยอะ แต่ทีนี้ของอิ๋วมีน้อยนะคะ อิ๋วจะใช้นอนปลูก นอนลงอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นอนราบอย่างนี้แล้วก็จะเอาดินกบเห็นไหมคะ แล้วรากเขาก็จะออกตามใต้ล่างนี่ใช่ไหมคะ แล้วตรงไหนที่มีตา มีตาพวกเนี้ย เขาก็จะงอกขึ้นมา ยอดเขาจะงอกขึ้นมา เราก็จะได้ปริมาณต้นที่เยอะๆนะคะ พวกนี้ก็จะชันขึ้นมา เอ่อ แล้วก็อิ๋วก็จะเอาดินกบ ให้เต็มเข่งเลยนะคะ ก็เป็น เป็นการปลูกได้หลายๆต้นนะคะ นี่ อย่างนี้ สำหรับชะอมนะ กบเลยค่ะ ปลูกแบบโบราณแต่พ่อแต่แม่เราเคยพาปลูกเนี่ยแบบนี้เลยค่ะ นี่อย่างนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักสี่ห้าวันเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู เนี่ยได้หนึ่งเข่ง หนึ่งเข่งต่อหนึ่ง หนึ่งกิ่งนะคะ แล้วเพื่อนๆคอยดู เอ่อ กิ่งชะอมเนี่ยมันจะแตกขึ้นมาแถวเนี้ย แถวนี้ก็จะแตกขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ตรงนี้มีอยู่แล้วเนาะ แล้วพวกนี้มันก็จะทะลุขึ้นมาอีก นอนปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่า กิ่งมันยาวไปก็สามารถตัด ไม่ ไม่ต้องสนใจไอ้ที่เขาตอนมาแล้วนะคะ ตอนมาแล้วก็ไม่มีปัญหา ถ้าเราตัดแล้วเราเอานอนปลูก เดี๋ยวรากเขาก็ออกมา เขาจะง่ายๆ ชะอม จะไม่ต้องซีเรียสเรื่องรากนะคะ ขอให้ได้รับความชื้นจากดินแล้วก็จากน้ำอะค่ะ เดี๋ยวเขารากเขาก็จะงอกแล้วเขาก็จะ ตาไอ้ กิ่งอะ เขาก็จะขึ้นมาของเขาเองนะคะ เอาล่ะค่ะ ชะอมปลูกง่ายๆ ไร้หนามนะคะ มา มาดูกันว่าอีกสักเจ็ดวันค่ะ เดี๋ยวอีกมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อ่า เดี๋ยวอิ๋วก็จะเอาเศษฟางมาคลุมสักหน่อยหนึ่ง เศษฟางใบไม้อะไรเงี้ย ควบคุมความชื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็รดน้ำตามปกติค่ะ เอ่อ เดี๋ยว พอเขาเขาโตรากเขายาวแล้วเขาก็จะหยั่งลงไปกินปุ๋ยข้างล่างเองนะคะ แล้วทีนี้พวกข้างบนนี่เราใช้ปุ๋ยทางใบช่วยด้วยนะคะ ยอดเขาก็จะอวบสวยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามอีกเจ็ดวันพบกันใหม่ค่ะ สำหรับ ชะอมในเข่งนี้นะคะ อีกเจ็ดวันอิ๋วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมค่ะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ